ไม่
คุณ Stamp เนี่ยอย่างที่เรารู้กันเคยมาแข่งขันในรายการแฟนพันธุ์แท้เมื่อ 5 ปีที่แล้วนะฮะช่วยเล่าบรรยากาศนะตอนนั้นเป็นยังไงบ้างครับคุณ Stamp ฮะ
ก็ตอนนั้นก็ตื่นเต้นมากแล้วก็รู้เลยว่าแค่เรารู้อย่างเดียวอะไม่พอนะ
ครับ
ต้องมีสติต้องมีไหวพริบต้องมีหลาย ๆ อย่างอะซึ่งผมไม่มีไง
ตอนนั้นคือ2คนสุดท้ายป่ะฮะ
ใช่ครับใช่
สุดท้ายเลยแข่งกันเลย
แพ้แทนลิปตาไปครับ
อ๋อแข่งลิปตา
เห็นไหมมีความผูกพันใช่ผมแพ้ไป
ผูกพันแข่งกันแต่ตอนนู้นเลยเรื่องราวที่จะถามเนี่ยนะครับเป็นเรื่องราวเมื่อ5 ปีที่แล้วครับ นี่แหละครับสมแล้วที่เป็นแฟน Stamp นี่คือคำถามฮะผมถามว่า ในการแข่งขันแฟนพันธุ์แท้เบเกอรี่มิวสิกนะครับในรอบ3วินาทีเพลงที่ Stamp ร้องในการตอบคำถามข้อแรกคือเพลงอะไรครับ เพลงนี้ขับร้องโดยศิลปินท่านใดครับ ตอนที่ Stamp ตกรอบในการ
ไม่ต้องพูดถึงก็ได้
ตอนที่ Stamp ตกรอบ <laughs> ในการตอบคำถามถามว่าอะไรครับ ครั้งนั้น Stamp ตอบว่าอะไรครับ
โอ้โห
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ไว้บอร์ดครับ ไว้บอร์ด
นี่คุณบ้าหรือเปล่าเนี่ย
ขอไว้บอร์ดครับ
นี่มันคำถามย้ำความอับอายของ Stamp
พอแล้ว
<laughs> มา
ย้อนกลับไปเมื่อ 5 ปีที่แล้วนะครับซึ่งเหตุการณ์นั้นก็คือว่าแฟนพันธุ์แท้เบเกอรี่ซึ่งเป็นตอนแรกมีพี่อี้นะครับมาเป็นพิธีกรนะฮะตอนนั้นก็มีแข่งกัน
สอสออีสอสออี
แล้วก็มีเหตุการณ์ตอนนั้นรอบ3 วินาทีคล้ายๆกันเลยก็คือว่าให้ร้องเพลงให้ร้องท่อนแรก ถึงตาเขาเขาต้องร้องเขาก็ขึ้นเลยครับศิลปินป๊อตธนชัยอุชินเพลงห่างไกลเหลือเกินครับเวลา ขึ้นไปบนฟ้า ฉันนั้นเห็นแต่
คุณเดี๋ยวนะอารมณ์ตอนนั้นคุณจืดยี่เลยเวลาล็อกจริงว่าเหรอโอ้โห
เฮ้ยเสียงเขาโทนนั้นแต่ว่าเขามีอารมณ์ feel นิดนึงเวลามองขึ้นไปบนฟ้าก็ถูกไปแล้วทีนี้พอมาถึงรอบชิงกันกับพี่แทน
เขาได้ป่ะได้ feel ป่ะ
ครับผม
พี่แทนชนะไปก่อนคราวนี้มาถึงพี่ Stamp แล้วคือถ้าเขาถูกเนี่ยเขาได้เป็นแชมป์ร่วม วันนั้นก็จะได้เป็นแฟนพันธุ์แท้
คู่ครับ
คู่กัน
แต่เรื่องราวมันเป็นอย่างนั้นครับ
เรื่องราวก็มีอยู่ว่า พี่อีก็ขึ้นมาแล้วครับ ศิลปินในค่ายเบเกอรี่นั้นผู้บริหารเนี่ยจะมีอยู่3คนคือพี่สมเกียรติพี่บอยโกศิยพงศ์และพี่ซุกี้กมลสุโกศล3คนนี้มีเบอร์โทรศัพท์เรียงต่อกันแต่มีศิลปินอีกท่านหนึ่งที่มีเลขเรียงต่อจาก3ผู้บริหารนี้คำถามครับ ดื้อๆๆขึ้น ซูมหน้านิดนึง
จิงเกิลเก่า
ดื้อๆผมถามว่าศิลปินที่มีเบอร์โทรศัพท์ เรียงต่อจาก3ผู้บริหารค่ายเบเกอรี่มิวสิกคนนั้น คือใคร ถามแค่นี้เลย นี่ก็คิดอยู่ตั้งนานตอนนั้นยุคตอนนั้นอาจจะเป็นพี่โจอี้แต่พี่โจอี้ยังเด็กอยู่แล้วก็แบบพี่ป๊อตโอ้ชอบมากพี่ป๊อตไม่น่าใช่สุดท้ายก็เลยตัดสินใจตอบเลือกไอดอลตัวเอง
ตอบว่า
ป๊อตโมเดิร์นด็อกครับ
คำตอบนะครับ
ถ้าถูกครับเขาย้ำมากถ้าถูกนะครับคุณได้เป็นสุดยอดแฟนแท้ร่วมกันทันทีและนี่คือคำตอบครับแล้วก็ ผิดครับอย่างนี้เลย เข้ามากอดพี่แทนเข้ามากอดพี่แทนพี่แทนบอกโจยบอยโจยบอย
โจยบอยเว้ยโจยบอยเว้ย
โจยบอยโจยบอยไม่ถูกสมน้ำหน้าอะไรอย่างนี้ ขอตอบครับ
ถามเลยนะฮะในรายการแฟนพันธุ์แท้ครับ เบเกอรี่มิวสิกรอบ3วินาทีเพลงที่สแตมร้องในการตอบคำถามข้อแรกนะฮะ3วินะคือเพลงอะไรครับ
ห่างไกลเหลือเกินครับ
ขับร้องโดยศิลปินท่านใด
ป๊อตธนชัยอุชินครับหรือว่าป๊อตโมเดิร์นด็อกครับ
ตกรอบในการตอบคำถามที่ถามว่าอะไร
ศิลปินในค่ายเบเกอรี่ที่มีเบอร์โทรศัพท์เรียงต่อจาก ผู้บริหารค่ายเบเกอรี่มิวสิกคือใคร
ครั้งนั้นสแตมตอบว่า
พี่ป๊อตโมเดิร์นด็อกครับ
เอาละครับยืนยันคำตอบไหมครับ
ยืนยันครับ
เราจะเฉลยกันทีละข้อเลยนะฮะ ให้คุณสแตมเฉลยดีไหมฮะ
ผมว่าคุณแหละ
อะไร <laughs> มันย้ำใช่ไหมมันย้ำนะมันกระแทกใจ
ผมว่า feel นี้ต้องคุณละ
ต้องคุณนะมาเดี๋ยวผมจัดการเลยนะจัดการเลยนะเฉลยนะเฉลยนะเอาเลยนะเชียร์สองมือนะคำถามข้อแรกครับการแข่งขันแฟนพันธุ์แท้เบเกอรี่มิวสิกนะรอบ3วินาทีเพลงที่สแตมร้องในการตอบถามข้อแรกนะครับคือเพลงอะไรตอบว่า
ได้ผมช่วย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 
ห่างไกลเหลือเกินครับ
ร้องนะฮะเพลงนี้คือ
พี่ป๊อตธนชัยอุชินครับ
ธนชัยอุชินหรือป๊อปเบิร์นด็อกนะครับถูกไหมครับถูกไหมฮะถูกหรือเปล่าคำตอบนะครับถูกไหม ถูกครับ แล้วก็ตกรอบในการตอบคำถามที่ถามว่าอะไรครับ
ศิลปินที่มีเบอร์โทรศัพท์เรียงต่อจากผู้บริหารค่ายเบเกอรี่มิวสิกคือใครครับ
เอาละครับมาใช่หรือเปล่า ถามแบบนี้หรือเปล่าเอาละครับใช่ไหมฮะถูกหรือเปล่าครับ ถูกไหมครับ ถูกครับ5 ปีที่แล้วสแตม ตอบข้อนี้ที่ผิดเนี่ยตอบว่าอะไร
ป๊อตโมเดิร์นด็อกครับ
คำตอบนะครับ ข้อนี้ถูกจบเลย จบเลย เอาหรือยัง
เอา
เฉลย
ไอเราก็ลุ้น
เฉลยเนี่ยเขาตอบเนี่ยถูกป่ะ เฉลยเลยคุณเฉลยคุณเฉลยเลยคุณเฉลยเลย
5ปีที่แล้วนะครับสแตม
5 ปีแล้วฮะ
ตกรอบด้วยคำถามนี้ตอบว่าอะไรนะ
เอา ป๊อตโมเดิร์นด็อกครับ
ปอนดเด ปอนดเป็นคำตอบที่
เพื่อนเร็วเร็ว
คุณจะได้เป็นแฟนแท้สแตมหรือไม่อยู่ที่คำถามนี้นะครับ
สูงอีกมือสูงอีกมือสูงอีก สูงอีกถูกเปล่าถูกหรือเปล่า
ถูกต้องนะครับ
โอ้ย โอ้สุดยอดเลยสุดยอดเลยขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
ทำไม
บนเวทีเลยบนเวทีเลย
ขอบคุณทุกคนมาก
โอ้โหเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะคนที่ดูรายการแฟนพันธุ์แท้อยู่เนี่ยนะครับผมเชื่อว่ารู้จักสแตมแน่นอนเป็นแฟนของสแตมแน่ๆเนี่ยนะฮะกับผู้ชายคนนี้ที่สะสมทั้งผลงานต่างๆเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเพลงเรื่องของคอนเสิร์ตสิ่งเหล่านี้เป็นแรงบันดาลใจครับแล้วก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยนะฮะได้ใช้ชีวิตพัฒนาตัวเองอยากให้สแตมเนี่ยบอกอะไรถึงประชาชนที่ดูอยู่ครับสแตมครับ
คือครับ 5 ปีที่แล้วก็มาในฐานะที่ชื่นชมเขาอะครับแล้วก็วันนี้ก็ได้รู้สึกอีกแบบก็คือการที่มีคนชื่นชมเราขนาดนั้นอะมันส่งพลังคืนให้ผมมากเหมือนกันแล้วก็การที่พวกคุณ5
เอาเลย
คนมายืนตรงนี้ ผมได้เปลี่ยนความคิดอะไรหลายๆอย่างว่าเวลาที่เราทำอะไรสักอย่างอะ มันจะมีคนมองเห็นเสมอแล้วก็ขอบคุณมากที่มองเห็นพี่นะครับ
อ๋อร้องไห้อีกแล้ว ครับครับ
สุดยอดมากครับสุดยอดมากครับเอาละฮะวันนี้คุณสแตมมีอะไรพิเศษจะมอบให้ส่งท้ายด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็ กีตาร์นี้เราไม่ได้ให้นะ ในฐานะแฟนพันธุ์แท้ก็ ผมอยากจะแต่งเพลงให้น้อง สักเพลงหนึ่ง
โอ้โหสุดยอดมาก
แล้วก็อันนี้ผมรู้สึกว่า
ครับ
มันเป็นสิ่งที่อยากให้ครับผมให้5 คนเลยได้ไหมฮะ
ได้เลยฮะได้เลยได้เลย มอบเลยคุณสแตมมอบเลยฮะสุดยอดแฟนพันธุ์แท้สแตมหนึ่งเดียวในประเทศไทยครับ
ดีใจนะครับที่ เราได้พบกันครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ
นี่แหละครับ สุดยอดแฟนพันธุ์แท้ Stamp Apiwat ในค่ำคืนนี้ คุณภูกิจนัทยอดเยี่ยมจริง ๆ ครับ
ใคร